เกือบไม่ไหวเลย
ชิงช้าสวรรค์ บนเขา อ่ะไส้กรอกนิยมมาตั้งแคมป์ปิกนิก เป็นด้านในวัดนะคะ เกสต์เฮาส์ไปเลยนะ ให้เราพักได้ สวยมากค่ะ สไตล์ทิเบตมากเลยบรรยากาศ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นี่เราขึ้นมากินข้าวเช้า เป็นอย่างนี้นะคะ สไตล์ทิเบตมากเลยบรรยากาศน่ารักมาก นี่จ้า แต่ดูวิว วิว บุฟเฟ่อาหารเช้าค่ะ โอ้ น่ากินนี่ มี ผักดองถั่ว นี่ค่ะ นี่ นี่ โอ้ มีข้าวต้ม มีข้าวโพด มีไข่ แล้วก็มีหมั่นโถของเขา แล้วก็มีข้าวต้มด้วยนะจ๊ะ นี่ข้าวต้ม อ่า มีนี่ด้วยนะ น้ำชา นี่เขาทำอันนี้มาเพิ่ม ของโปรดเรา มันฝรั่งผัด นี่ค่ะ นี่มีน้ำอันนี้ ไม่รู้อะไร ตอนแรกนึกว่าน้ำเต้าหู้ แต่มันมีกลิ่นนมนม โห ได้ยินเสียงลมกันไหม <laughs> ลมแรงมาก นี่นี่
นี่ ถั่วอร่อย
อะไร อืม เค็มจัง
ฮะ
อะไรอ่ะ มันเค็มอ่ะ
เนาะ
อืม
กินไม่ถูกเลย
น้ำอะไรอ่ะ เค็มๆ
สรุปยังไงกัน
มันเค็ม ลองกินดิ เค็มไหม
บ้าเอาเกลือใส่ไปแทนน้ำตาล
ป้าใส่น้ำตาลผิดเอาน้ำตาลมาวาง
แล้วก็เอาไหม
อันนี้
บุญ
อันนี้ค่ะ นี่ มาชิมกัน อ่ะ เป็นไง ไข่อร่อย
อืม perfect
<laughs> อะไรอร่อยคะ แพนเค้ก
แพนเค้ก
อร่อย อะไรอร่อย
ข้าวโพดอร่อย
เฮ้
ข้าวโพดอร่อย
ยไม่ต้องซื้อนะพี่ปา
ซื้อตะกี้ซื้อข้างทางมาเน่า เดี๋ยวขอลองชิมมันฝรั่งผัด นี่ของโปรด อืม
ไม่ได้จืดหน่อย
ดีดี ดีดีดี
อืม
อันนี้
ไม่มีแม็กกี้ให้เลย
อืม พริกไทยนะแม็กกี้
ข้าวต้ม
ไม่เป็นซอส
อืม
อร่อย
ข้าวต้มก็มีความหอม
มีฟักทองด้วยนะ
อืมอืม
ให้มีรสชาตินะ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ข้าวต้ม
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนที่ค้างไว้เมื่อคืนกันนะคะ
ห้อง shower
เราเนี่ยเป็นเลนก่อน
ก็ห้องน้ำแบบนี้ นี่ค่ะอยู่บนจุด เป็น บรรยากาศ อืมน่ารัก น่ารักมาก ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปจุดเอ้ยจุดชมวิวกันอุ้ยดอกไม้เหี่ยวแล้ว
มีทานตะวันด้วย
ที่พักของเรา เจียจูซีเคร็ต รีม ก็มาชมหมู่บ้านทิเบตกันนะคะ อยู่ตามไหล่เขา
แอปเปิลแอปเปิล
แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเกสต์เฮาส์ไปเลยนะ ให้เราพักได้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นหมู่บ้านแบบนี้ สวยมาก สวยมากเลย ทุกคน จุดนี้
เออ
วันนี้มันเป็น หมู่บ้านเขาก็ต้องเสียค่าเข้าเข้ามานะคะ คนละห้าสิบหยวน แต่ว่าถ้าใครพักวันนี้ก็จะได้ลด เหลือแค่คนละสามสิบหยวนนะ ก็ ดีนะมันแปลกตาดีเนี่ย ขึ้นมา เราก็ มาเดินเล่นนะบรรยากาศดีๆเงียบสงบ หมู่บ้านเขา ที่พักเขาสวยนะ จากตันปานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่เมืองซินตูเฉียวกันค่ะ ระหว่างทางวิวสวยมากๆเลยค่ะ มาแล้วทุกคน ตอนนี้เรามาที่จุดชมวิวภูเขา ยาลาแล้วค่ะ ดูกัน เอ๊ะ สวย สวยโน่นของแท้ เราก็จะมีของกิน มี ห้องน้ำอะไรตรงนี้ หนาวมาก
我们提供多维立体航拍以及人像摄影服务，探地拔出精美全景，长江环绕等多机位、多角度、多镜头的展示，让您与川西最美风景融为一体，为您的旅程留下最美瞬间。川西熊猫大道最美三 D 立体拍摄就在这里哟。
ยังไม่เจอตัวจริง
来到亚拉雪山
นี่สวยมาก
我们提供专业的人。
เดี๋ยวเราจะซื้อกาแฟ
ได้กาแฟแล้วเราไปจิบกาแฟชมวิวกันค่ะ ไปเที่ยวกันต่อค่ะ เส้นทางนี้นะคะ หากใครจะไปเที่ยวภูเขาหิมะยาลา หรือโมชิพาร์คนะคะ ที่เป็นภูเขาดำๆ แล้วก็ใส่ชุดอวกาศอะค่ะ ก็จะอยู่เส้นทางนี้ค่ะ คนขับเขาก็แวะให้เรากินข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่วัดมูย่าเจดีย์ทองนะคะ ด้านบนก็จะไม่ค่อยมีอะไรกินนะคะ ก็กินด้านล่างให้เสร็จก่อนเลย ถนนเส้นนี้นะคะ วิวที่นี่คือข้างทางก็สวยมากๆแล้วค่ะ นี่วิวข้างทาง มันเป็นแบบว่าภูเขา สวยมาก โอ้โหวิวสวย โอ้ยสวยมากค่ะ
เขาเขามากันหลายรอบเลยอะเขาปิด
ไม่ไม่เห็น
ปิด แล้วก็มาอีกรอบก็ปิด
เขาไม่ได้พกดวงมา เน่เขาไม่ซื้อเครื่องรางที่วัด
ใช่
ต้าสือ
โอ้ย
ที่เฉิงตูมา
เราซื้อมาคนละอันแล้ว
ใช่เรามีสองอันพลัง พลังเครื่องราง
วัดนี้นะคะ คนขับเข้าใจผิดนะคะ มาส่งผิดที่ค่ะ วัดนี้จะชื่อวัดอานีกอมป้านะคะ จะเป็นวัดของพระภิกษุณีค่ะ
สวยมากค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินไปด้านนู้นนะ ด้านตรงนั้นไปไม่ได้ค่ะ ไป สวดมนต์ไปกัน สวดมนต์ไปกัน <laughs> สวดมนต์ สวดมนต์ สวด สวดมนต์
เป็นธรรมเนียมของชาวทิเบตนะคะ เชื่อกันว่าการหมุนกงล้อเหมือนการสวดมนต์หนึ่งบทเลยค่ะ
พอดี ไม่ค่อยสบายเลยกินยาไม่ได้ ไม่ได้ซื้ออันนั้นมาเพิ่มเนาะขวดนั้นน่ะ
เฮ้ยลุงกินที่เขายะลา เห็นลุงกินขวดอะ
ลุงคนไหน
ไม่รู้จัก
นี่ค่ะ
นู่นนู่น
นี่ สวยจังเลย นก นกอะไรอ่ะ นก
ร้องน่ารักนะ
กาดำปากแดงอ่ะ แล้ว
น่ารักจังร้องน่ารักนี่นกน่ารักหมดเลย
นี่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 
ไหนครับ
กาดำปากแดงเห็นนะ
อืม
กาดำปากแดง ไอ้เจ้ากาดำปากแดง ร้องน่ารักมาก นี่
เราก็เดินหาภูเขาหิมะไปนะคะ แต่สุดท้ายคือคนละวัดค่ะ เราต้องขึ้นไปด้านบนนะคะ ถึงจะเป็นวัดมูย่าค่ะ
กำมะลี กำมะลีน้อย ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวัดมูยาจี
六百米后向右前方行驶。
ดูวิวข้างทางสวยมาก อ๋อ จามรีเต็มเลย จำมันดีน้อย นี่ตะกี้เขาไปผิดวัด ต้องขึ้นมาอีกหน่อย จะเป็นวัดนี้ สวยมาก ดูสิ นี่เขาล้อมเลย ข้างหน้าเขาจะมีพวกของกินขายด้วยนะ มีเช่าชุดด้วย มูย่าต้าสือ สวยมาก แปลว่าเขาไม่เคยคนพาคนมาเนาะ มีกวางด้วยอ่ะ
เห็นถึงว่าเขาถ่ายนะเขาถ่ายนะ
เขาจะมีค่าเข้าด้วยนะ มีแจกเปล่าได้แล้วอ่ะ อันนี้ต้องลางเหรอ อ๋อข้าวอ๋อยข้าว
อ๋อเป็นข้าว
ข้าวเสกอะไรเงี้ยห้าหยวน
เอ้ยไม่เอาไม่กล้าเข้า
บนนี้จะเป็นทุ่งหญ้าถากงนะคะ ก็จะมีพวกน้องแพะน้องแกะอะไรบนนี้ด้วยค่ะ ด้านบนนี้สวยมากๆเลยนะคะ มองเห็นภูเขาหิมะย่าลาอยู่ข้างหลังด้วยค่ะ
สวยมาก สวยมากมาก สวยไหม
สวยมากครับ
<laughs> โอ้ยสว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 ย เห็นภูเขาหิมะด้วย แต่ของจีนเขากว้างใหญ่นะ เราเดินก็เหนื่อย ด้านบนนี้จะมีวัดเต็มไปหมด วิวสวยๆทั้งนั้น แต่วัดนี้จะดังสุดนะ คนเยอะเลย มีค่าเข้าด้วย แต่สวยมาก ในนี้จะเป็นด้านในวัดนะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งสวดมนต์ของพระนะคะ
นะ สวยมาก กว้างใหญ่มาก โอ้โหนู่น นู่น หลังนู่น วิวภูเขา วัดใหญ่มาก วัดใหญ่มากมาก วัดใหญ่มากค่ะ สวยมาก โอเค ค่ะตรงนี้จะเป็นริมลำธารแล้วก็ วิวภูเขาแบบนี้ คนที่นี่เขาก็นิยมมาตั้งแคมป์ปิกนิก แบบนี้นะ นี่ ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกิดตี้ลามูกันค่ะ สวยมาก เคย ไปไป เกิดตี้ลามู ถนนเป็น เป็นภูเขา ภูเขาละฟ้ามา โอ้โห โอ้โห ดอย ดอยยังยองเลย เป็นยังไงคะ เป็นยังไงกันบ้าง ไหม เสฉวนตะวันตก ทำไม โอ้ย ระดับความสูง สี่พันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลนะคะ ลมแรงมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน คุ้มค่าไหม ที่ขึ้นมานะ ค่าเข้าคนละสามสิบหยวนนะคะ ไป ไหวไหม ไม่ไหว นี่ ข้างบน นี่ ข้างหน้ามีคาเฟ่ เนี่ยป้ายมีบอกเลย สี่พันสองร้อย เมตร เดี๋ยวไปเดินไปตรงนี้กัน ไปตรงจุดไฮไลท์กัน นี่ทุกคน สี่พันสองร้อย เมตร คาเฟ่ ดูวิวด้านหน้าสวยมาก
ด้านบนนี้นะคะ เราจะเห็นภูเขาหิมะยาลา ภูเขาหิมะกงก้า และก็ภูเขาหิมะชิงเหลาด้วยนะคะ
นี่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  นี่ คาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่บนเขา อ่ะ ไส้กรอก แพงหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกนั่งพัก
ไส้กรอกอะไร
ไส้กรอกกินได้ มาแล้ว น้ำเกรปฟรุต ถ้าแพ้ความสูงก็ต้องเติมความหวานเข้าไปนะ เพิ่มระดับความหวานในร่างกาย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นไงม้าหมุน เห็นม้าหมุนแล้ว ไปตรงจุดที่เป็นรถบัสแล้วก็ บ้านแล้วก็ม้าหมุนนะคะ อยู่ด้านนู้น นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันจะสวยไหม ตรงนี้มันต้องเดิน ลงมาจากจุดชมวิวด้านบนนะคะ ถึงจะเป็นพวกรถบัสพวกบ้านอะไรแบบนี้ ใกล้ถึงแหละ นี่ เดินเร็วไม่ได้นะทุกคน เดินเร็วแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหานะ มาก สวยมากค่ะ สวยมากๆเลย มี prop เป็น รถบัสเปียโน แล้วก็ชิงช้าสวรรค์อยู่ด้านนู้นค่ะ ชิงช้าสวรรค์ ตรงนู้นรถบัสไกลกันซะเหลือเกิน <laughs> นึกว่าใกล้ๆ นี่เราอยู่ที่ในเมือง ในเมืองอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> น่าจะแถวซินตูเฉียวอะไรนี่แหละนะ ก็คือกำลังจะไปที่พักแหละ แต่แวะข้างทางก่อน จะไปซื้อพวก ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ดูบ้านเมืองเขากัน นี่บ้านเมือง เป็นสไตล์แบบทิเบตทิเบตเลย <laughs> ด้านหลังก็เป็นภูเขาแบบนี้ บ้านเมืองเขา เดี๋ยวเราไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตกันดีกว่า น่าจะเจอแหละซุปเปอร์มาร์เก็ต อุ้ยบ้านเขามีเขาเป็น
ชาร์จไฟด้วย
เป็นฉากนะคะ มีที่ชาร์จ
เดินได้แบบนี่นะ
มีน้ำอะไร ร้านขายยาด้วย ซื้อออฟเพิ่มไปเลยดีไหม ใช่ร้านขายยา ไม่น่าใช่ <laughs> มาแล้วค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ต เจอแล้ว
เออมีมาม่าเออเออได้ได้ได้
<laughs> รอดแล้ว เนี่ยมีตรงเนี้ย ห้องที่พักที่เมืองซินตูเฉียวนะคะ เป็นห้องสี่คน นี่ห้องน้ำก็แยก เปียก แยกแห้ง แต่คือ <laughs> ไม่สามารถเข้าพร้อมกันได้อยู่ดี ทำเพื่ออะไร
เราได้ทีละคน
นี่เตียงใหญ่สองเตียงแบบนี้
ประตูล็อกไม่ได้
ประตูก็ล็อกไม่ได้ อันนี้เป็นห้อง อีกห้องหนึ่งเตียงใหญ่แบบนี้
เฟิร์ส
อันนี้คือคน
ให้ ให้ออกซิเจนครับ ไม่ใช่ครับอยู่ที่ห้องพัก
นี่
แล้วแพ้ความสูงครับ มันมีเครื่องให้ เกือบไม่ไหวเลย
นี่คนแพ้ความสูงต้องระวังนะทุกคน
เออแพ้ ไม่เฟิร์สไม่ได้กินยาไงคนที่เขากินบอก ไม่เป็นไรเลย แต่พอดีเฟิร์สไม่ได้กิน
โรงแรมเหรอ นี่ดูโอ เราก็มาเดินเจอ อยากกินปิ้งย่าง หม่าล่าค่ะ นี่จ้า ติดใจที่โซปิงกูก็เลยจะมาลองกินที่นี่ กลับบ้านกลับบ้านนี่ ก็ราคาก็ สี่สิบห้าสิบนะไม้ละสิบห้าหยวน ไม่แพงไม่แพง นี่ปิ้ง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 
สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะเที่ยวเมืองแถวนี้ก่อนนะคะ ก็คือพักที่เดิมค่ะ สนุกและสวยไม่แพ้วันนี้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ